ทำไมแบตเตอรี่ EV ถึงแพงมหาศาล ต้นทุนที่ซ่อนอยู่ของรถยนต์ไฟฟ้า ทุกวันนี้นะครับ รถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV นะครับกำลังเป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆ หลายคนนะครับมองว่ามันคืออนาคตของอุตสาหกรรมยานยนต์ โดยข้อดีมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยมลพิษเป็นศูนย์ อัตราเร่งที่ดี ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาต่ำกว่าเครื่องยนต์สันดาปแต่มีสิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้หลายคนต้องคิดหนักก่อนซื้อรถ EV นั่นก็คือราคาแบตเตอรี่ครับ คุณรู้หรือไม่ครับว่าแบตเตอรี่นะครับเป็นส่วนที่แพงที่สุดในรถยนต์ไฟฟ้า และทำไมมันถึงแพงนัก วันนี้นะครับ ผมมีคำตอบมาฝากกันครับ 1ครับ วัตถุดิบหายากและกระบวนการสกัดที่ซับซ้อน แบตเตอรี่ EV ส่วนใหญ่นะครับใช้ลิเธียมไอออนเป็นหลัก ซึ่งต้องใช้แร่ธาตุสำคัญหลายชนิด เช่น ลิเธียม เป็นองค์ประกอบหลักของแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับแหล่งผลิตใหญ่ที่สุดอยู่ที่ออสเตรเลีย ชิลี และจีน โคบอลต์ส่วนสำคัญที่ช่วยให้แบตเตอรี่เสถียร ปัญหาคือกว่า 70%ของโคบอลต์นะครับที่ใช้กันทั่วโลกมาจากประเทศคองโก ซึ่งมีข้อกังวลเรื่องสิทธิมนุษยชนนะครับ นิกเกิลช่วยเพิ่มความหนาแน่นพลังงานของแบตเตอรี่ทำให้ EV วิ่งได้ไกลขึ้น แต่การสกัดแร่เหล่านี้นะครับต้องใช้พลังงานมหาศาลทำให้ต้นทุนการผลิตสูงครับ 2 ครับ กระบวนการผลิตที่ซับซ้อนและใช้เทคโนโลยีที่สูง การผลิตแบตเตอรี่ EV นะครับไม่ใช่แค่เอาแร่ดิบมาประกอบกัน แต่ต้องผ่านกระบวนการหลายขั้นตอน เช่น การทำให้แร่บริสุทธิ์ การสร้างเซลล์แบตเตอรี่แต่ละชิ้น การประกอบเซลล์เป็นแพ็คแบตเตอรี่ ทุกขั้นตอนนะครับต้องใช้เทคโนโลยีที่สูงนะครับ เครื่องจักรที่มีความแม่นยำ และโรงงานเฉพาะทาง ซึ่งต้องใช้การลงทุนที่มหาศาลครับ 3 ครับ ค่าใช้จ่ายด้านวิจัยและพัฒนา แบตเตอรี่นะครับเป็นหัวใจของ EV และยังต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะครับ วิ่งได้ไกลขึ้น ชาร์จเร็วขึ้น และปลอดภัยมากขึ้น บริษัทยักษ์ใหญ่อย่างเช่น Tesla Panasonic LG Energy Solution ทุ่มเงินหลายพันล้านดอลลาร์ไปกับการพัฒนาเทคโนโลยีแบตเตอรี่ ซึ่งแน่นอนว่าต้นทุนเหล่านี้นะครับถูกสะท้อนออกมาในราคาขายครับ 4 ครับ การควบคุมคุณภาพและความปลอดภัย แบตเตอรี่ EV นะครับต้องผ่านมาตรฐานความปลอดภัยที่เข้มงวดมากขึ้นนะครับ เพราะมันเป็นแหล่งพลังงานที่มีความหนาแน่นสูง และอาจเกิดไฟไหม้ได้ง่าย หากมีปัญหาโรงงานผลิตต้องมีการทดสอบหลายขั้นตอน เช่น การทดสอบแรงกระแทก การทดสอบความร้อน การทดสอบการชาร์จ และการคายประจุหลายรอบ ทั้งหมดนี้นะครับเพิ่มต้นทุนในการผลิตแบตเตอรี่ครับ 5 ครับ ข้อจำกัดของ supply chain วิกฤตโควิด -19 นะครับ และสงครามการค้าระหว่างประเทศมหาอำนาจนะครับทำให้การขนส่งวัตถุดิบ และการผลิตแบตเตอรี่ชะลอตัวลง ส่งผลให้ราคาวัตถุดิบพุ่งสูงขึ้นครับ 6 ครับ เทคโนโลยีแบตเตอรี่ใหม่มีราคาแพง แม้ว่ามีความพยายามในการพัฒนาแบตเตอรี่ราคาถูก เช่น แบตเตอรี่ LFP หรือแบตเตอรี่แบบ solid state นะครับที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า แต่เทคโนโลยีเหล่านี้นะครับยังอยู่ในช่วงเริ่มต้น และมีต้นทุนการผลิตที่สูงครับ แล้วในอนาคตแบตเตอรี่ EV จะถูกลงไหม แน่นอนครับว่าเทคโนโลยีกำลังพัฒนาไปข้างหน้านะครับ ปัจจุบันนะครับมีการพยายามลดการใช้โคบอลต์พัฒนาแบตเตอรี่แบบรีไซเคิลและหาแหล่งวัตถุดิบใหม่ๆ เพื่อให้ต้นทุนลดลงนะครับ โดย Bloomberg NEF นะครับคาดการณ์ว่าในอีก 5-10 ปีข้างหน้า ต้นทุนแบตเตอรี่ EV อาจจะลดลง 30-50% ซึ่งจะทำให้รถ EV ราคาถูกลงและเข้าถึงคนทั่วไปมากขึ้นครับ แต่ในปัจจุบันนะครับ ถ้าคุณคิดจะซื้อรถ EV ก็ต้องทำใจไว้ก่อนว่าแบตเตอรี่คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้ราคารถสูง ถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับรถยนต์อีกนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสาย grounding ของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ